การเขียนสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ด้วยวิธี เส้นตรงนะครับ เราก็ใช้คำสั่งลายนะ เริ่มแรกเราก็ต้องการจุดห่างจากตรงนี้มาหนึ่งหน่วยนะฮะเราก็เอาเมาส์มาเลี่ยนะครับอย่าเพิ่งคลิกนะฮะ แล้วก็จะเกิดเส้นเขียวตรงนี้ให้เรากรอกหนึ่ง enter ก็คือ direct distance method เป็นจุดเริ่มต้นของการเขียน ทีนี้เราต้องการจะเขียนรูปสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราต้องปิด auto mode ก็คือกด เอฟ แปด นะครับ ตอนนี้ ระยะตรงนี้นะครับ เราต้องการลองเลี่ยไปดูก่อนนะ ต้องการประมาณสี่หน่วย เราใส่สี่ แล้วกดแท็บมุมที่ต้องการของสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือหกสิบองศา enter นะครับ จากนั้นมุมนี้เราต้องการ ยาวตรงนี้เท่ากับสี่หน่วยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เท่ากับหกสิบองศา enter นะฮะ จากนั้นต้องการปิดรูปกด C cat enter ก็คือ close นะครับ อันนี้ก็จะได้รูปสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับ เรียบร้อย นะฮะ ส่วนต่อไปถ้าเราต้องการสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เราก็ใช้การเขียนด้วยคำสั่งลาย แล้วก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้นะฮะมาตรงนี้ห่างไปหนึ่งหน่วย enter นะครับ จากนั้นตรงนี้จั่วก็คือเราจะเอาจั่วสูงหรือจั่วต่ำก็ได้แล้วแต่ สมมติตรงนี้ผมต้องการจั่วสูง ผมก็เอาตรงนี้เท่ากับห้า นะฮะสูงกว่าเมื่อกี้ ส่วนมุมเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะฮะสมมติเราต้องการองศาประมาณนี้ เท่ากับห้าสิบองศาเราใส่ห้าสิบ กดแท็บ โอเค อันนี้ก็เป็นมุมที่เราต้องการของจั่วแล้วก็ enter จากนั้นเขาต้องการมุมนี้นะครับ ทีนี้จากหลักการเนี่ย ถ้ามุมนี้ห้าสิบมันก็ต้องมุมนี้ก็ต้องเป็นสี่สิบ เพื่อให้มันลงตัวกันพอดีเป็นจั่ว แล้วก็ตรงนี้เท่ากับห้า enter นะครับ อันนี้ก็เป็นจั่วแล้วเรียบร้อย นะเดี๋ยวเราดูนิดนึงนะครับ ทำไมมันถึงไม่ อันนี้เราก็ลองลบก่อน delete ถ้าเราจะทำจั่วเนี่ยบางครั้งเรามานั่งกรอกระยะนี่อาจจะงงได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ เอ็ม ไอ mirror นะครับ อันนี้ก็จะเป๊ะมากก็คือเราจะมีแกนสะท้อน นะครับ เอ็ม ไอ mirror เลือกตัวนี้นะฮะแล้วก็เลือกแกนกลาง กด เอฟ แปด เพื่อสร้างแกนสะท้อนพลิกกลับอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตอบ no เห็นไหมครับ อย่างนี้เราก็จะไม่ต้องกรอกนะครับ แต่นี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นเส้นเท่าไหร่กรอกองศาเท่าไหร่ เราก็สามารถเลือกมาแล้วพิมพ์ แอล ไอ เพื่อ list ดูได้นะอันนี้เปลี่ยนแปลงเป็นภาษาอังกฤษก่อน แอล ไอ list ดูข้อมูลของตัวนี้นะ ตัวนี้คือความยาวห้า มุมก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเขียนห้านะ ผมลอง copy เส้นนี้มาก่อน นะห่างจากจุดนี้เท่ากับหนึ่งหน่วย Move ก่อนนะ move อ่ามาที่แถวตรงนี้แล้วก็ต่อไปอีก ลองกะตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราลองเขียนลายนะยาวเท่ากับห้าหน่วย ทีนี้ปลายเส้นนี้กด เอฟ แปด ปิดนะยาวเท่ากับห้าหน่วย ส่วนมุมเนี่ยนะถ้าต้องการห้าสิบ มุมนี้ห้าสิบ enter นะครับ โอเคอันนี้ก็จะได้เส้นละเราก็ลองดูว่านี่จั่ว ปิดจั่วนะครับ โอเคเส้นตรงนี้เขียนยังไงก็ได้นะ อันนี้เราก็ใช้คำสั่ง move ก็ได้ move move ตัวนี้นะ move จุดนี้ โดยอ้างจุดนี้นะครับแล้วก็ใช้ reference from นะ from จุดนี้นะครับ แล้วก็ กด เอฟ แปด ล็อกมาตรงนี้ใส่หนึ่ง enter อ่าเมื่อจะทำให้ช่องไฟเท่ากันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการเขียนหน้าจั่วอันนี้การเขียนสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ ก็ทำง่ายๆอย่างนี้ครับใน ZWCAD นะครับ